สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพามาอัปเดตที่ร้านนะทุกคนว่ามีรถอะไรบ้างตอนนี้นะประจำวันที่ สามสิบ เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับใครที่สนใจรถนะร้านช่างกิจตั้งอยู่ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์สอบถามราคาเพิ่มเติมได้นะวันนี้มาอัปเดตล่าสุดนะรถที่มีอยู่ปัจจุบันนะทุกคนแต่ยังไม่พร้อมขายนะแต่มีอยู่ยังไม่พร้อมขายเพราะว่าช่างกิจต้องเก็บสภาพรายละเอียดต่างๆก่อนขายนะเวฟร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้าวันนี้มีร้อยยี่สิบห้าที่มารอที่จะบิวที่จะเก็บสภาพอยู่ประมาณห้าคันนะทุกคนบางคันก็ติดจองไปแล้วเดี๋ยวมาดู มีคันไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ สำหรับเจ้าตัวเวฟร้อยนะทุกคนเวฟร้อยที่ช่างกิจเคยลงไว้นะตอนนี้ขายออกไปเกือบหมดแล้วที่เหลือก็จะเป็นตัวที่ยังไม่เสร็จนะทุกคนประมาณ สี่ห้า คันตัวที่ลงไปแล้วขายเกือบหมดนะทุกคนก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามมาจากช่องทาง YouTube นะไม่ว่าจะเป็นอำเภอใกล้เคียงนะหรือว่า อยู่จังหวัดต่างๆที่มาสอบถามรายละเอียดต่างๆนะทุกคนก็ขอบใจลูกค้าขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตาช่างกิจนะก็ขายเกือบหมดแล้วทุกคนเกือบหมดแล้วสำหรับเวฟร้อยนะเดี๋ยววันนี้มาดูร้อยยี่สิบห้าก่อนคันนี้เข้าใหม่ ตัวนี้เป็นเจ้าตัว ร้อยยี่สิบห้า เอส นะทุกคนถือว่าน่าจะเป็นพิมพ์นิยมของร้อยยี่สิบห้าแหละตัวนี้ ภาษีพรบหกเก้านะทุกคนโอนได้ปกติทุกอย่างนะรถสภาพสวยเดิมมากนะเนี่ย เดิมมากเป็นรถบ้านรถที่ช่างกิจจะนำมาบิวใหม่มาเก็บใหม่เนี่ยช่างกิจจะเน้นเป็นรถบ้านนะทุกคนถึงว่าสภาพจะเละขนาดไหนเนี่ยแต่ขอให้เป็นรถบ้านนะมันจะทำง่ายนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของเครื่องของอะไรต่างๆนะถ้าเอารถที่ยำมาแล้วมาเก็บเนี่ยมันจะอีกในสภาพหนึ่งนะทุกคนช่างกิจจะเอารถบ้านแท้ๆนะครับมาเก็บสภาพใหม่นะเพื่อความสวยงามนะงานเก็บสภาพช่างกิจนะไม่ใช่ว่าเก็บในอะไหล่ราคาแพงแต่งนู่นแต่งนี่นะทุกคนช่างกิจ เก็บสภาพให้เป็นรถเดิมนะทุกคนรถเดิมพร้อมใช้งานนะเครื่องต้องดีแน่นอนอยู่แล้วนะลำดับแรกต้องเครื่องดีนะครับคันนี้ใครสนใจก็สามารถทักสอบถามจองไว้ได้นะทุกคน ภาษีพรบหกเก้านะเนี่ยไม่เชื่อเนี่ยหกเก้าเนี่ย อ่าเพิ่งต่อมาใหม่หกเก้าตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามมากนะเดิมหายากมากส่วนอีกคันคันนี้ คันนี้ภาษีพรบหกแปดนะทุกคนก็โอนได้ปกตินะขาดไม่เกินนะคันนี้สภาพสวยมากเดิมมากเดิมมาก เนี่ยเป็นรถบ้านเดิมๆสวยๆเลยเลขไมล์แท้ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลอันนี้เลขต้องบอกว่าเลขไมล์แท้นะไมล์ขึ้นปกตินะสภาพรถสวยมากรถเดิมมาก อ่าให้ทุกคนดูรอบๆคันคันนี้ สวยมากเดิมมาก อ่าทุกคนดู เนี่ยตัวบังทรงบังโซ่เนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะทุกคนเครื่องไม่เคยแกะนะอ่าเครื่องไม่เคยแกะตอนนี้สภาพสมบูรณ์มาก ช่างกิจซื้อมาสู้ราคามาเพราะว่าหนึ่งละสภาพเป็นรถบ้านเดิมรถที่สวยแล้วก็ภาษีพรบไม่ขาดเกินนะทุกคนอันนี้ช่างกิจก็จะสู้ราคามาได้นะใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะตอนนี้ยังไม่เก็บสภาพนะช่างกิจมาในสภาพนี้เดี๋ยวจะมาปรับแต่งไอ้สิ่งที่มันสึกหรอที่มันเสียหายออกนะทุกคนก็จะทำให้เป็นรถเดิม ที่สวยงามพร้อมใช้งานต่อไปนะทุกคนส่วนอีกคันคันนี้ก็เป็นเจ้าตัวอ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นสตาร์ทมือนะทุกคนเป็นสตาร์ทมือคันนี้ก็ อ่าเป็นรถบ้านแหละแต่ต้องเก็บเยอะนะทุกคนคันนี้ต้องเก็บเยอะเป็นสตาร์ทมือสตาร์ทมือใช้ได้ปกตินะอ่าคันนี้ช่างเกียรติน่าจะเคยรีวิวไปแล้ว นะสตาร์ทมือใช้ได้ปกติแต่ต้องเก็บเยอะคันนี้ ตำหนิของเขาก็แน่นอน อ่าภาษีขาดเกิน <laughs> ทะเบียนถูกระงับนะถ้าใครอยากได้ไปก็ต้องไปอ่าดำเนินเรื่องในการจดทะเบียนใหม่อีกนะอันนี้ต้องอ่าขอคนที่รับได้นะสำหรับรถที่ภาษีขาดเกินนะครับสำหรับเจ้าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะส่วนอีกคันถัดมา คันนี้ก็เอ้ย คิโกคันนี้ก็เป็นรถบ้านเหมือนกันนะทุกคนเป็นรถบ้านเหมือนกันคันนี้พรบหกแปดไหนล่ะเนี่ยพรบหกแปดนะทุกคนคันนี้ก็เป็นรถบ้านเดิมเครื่องเดิมนะก็ถือว่าสวยงามเดี๋ยวช่างกิจจะเก็บสภาพเรื่องของชุดทรงชุดสีใหม่ทั้งหมดนะแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่มันเสียหายที่มันไม่สวยงามเนี่ยช่างกิจจะเก็บอีกรอบนึงนะทีนี้ก็ใครที่สนใจนะ อยากได้นะสวยๆเดิมๆนะทุกคนเป็นรถบ้านเดิมนะ สำหรับเจ้าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันนี้ก็สวยจุดเด่นก็ภาษีเขาไม่ขาดนะขาดไม่เกินนะทุกคนตัวนี้ก็สามารถต่อทะเบียนได้ปกติถ้าเป็นรถที่ภาษีขาดเกินนะทุกคนมันก็จะมีอ่า เรียกว่า ตำหนิอยู่ก็คือเราต้องไปทำเรื่องจดทะเบียนใหม่แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเนี่ยถ้าซื้อไปใช้งาน ไม่เข้าเมืองเข้านาหรือว่าไม่ซีเรียสในเรื่องของ ภาษีพรบเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะทุกคนเพราะว่ารถทุกคันก็มีเอกสารมีเล่มมีชุดโอนครบนะไม่ใช่ว่าเป็นรถไม่มีเล่มไม่มีอะไรนะทุกคน ช่างกิจจะเน้นเลยถ้ารถไม่มีเล่มไม่มีเอกสารช่างกิจไม่ซื้อนะไม่ซื้อไม่ขายไม่นำเข้าเลยนะทุกคนทุกกรณีนะช่างกิจจะซื้อรถที่ถูกต้องเท่านั้นนะถ้าซื้อรถที่ไม่มีเล่ม มันก็เท่ากับสนับสนุนของโจรนะทุกคนไอ้นี่ช่างกิจก็มีคติประจำใจอยู่นะช่างกิจเอาให้ถูกต้องทุกอย่างนะครับส่วนอีกคันคันนี้ คันนี้เตรียมที่จะเก็บสภาพช่างกิจเอาไปล้างมาแล้วเดี๋ยวจะมาไล่เปลี่ยนอะไหล่บางชิ้นบางอย่างอีกนะตัวนี้เป็นตัวตัวร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันตัวนี้ลูกค้าจองแล้ว ลูกค้าจองแล้วเดี๋ยวช่างกิจจะไล่เปลี่ยนตอนนี้กำลังเริ่มนะช่างกิจไม่ทันนะทุกคนมีงานเยอะไม่ทันช่างกิจกำลัง เก็บรายละเอียดอยู่เดี๋ยวจะออกมาเป็นไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวร้อยยี่สิบห้านะส่วนสองคันนี้ สองคันนี้เป็นสีแดงทั้งคู่นะทุกคนเป็นเวฟร้อยนะที่เช็คระบบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องระบบไฟเกียร์คลัตช์หรือว่าระบบสัญญาณต่างๆนะอันนี้เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะประกอบแล้วนะสำหรับเวฟร้อยสองคันนี้เป็นสีแดงนะใครที่สนใจนะที่เป็นเวฟร้อยยังมีอยู่นะทุกคนยังมีอยู่นี่แหละสองคันนี้ก็สภาพก็สวยงามนะ อ่าสภาพสวยงามช่างกิจให้ดูเลยนะก่อนที่จะขายนะสภาพต้องแบบนี้นะช่างกิจถอดออกไปล้างตรวจสอบตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะทุกคน อ่าค่อยกลับมาประกอบแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับรถที่ร้านช่างกิจนะทุกคันนะที่ช่างกิจทำขายนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคันนะครับการบิ้ว อ่าช่างกิจต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าช่างกิจจะบิ้วแบบไอ้ทำเป็นรถแรงแบบ บิ้วราคาแพงแบบอะไรเต็มอันนี้ไม่ใช่นะทุกคนช่างกิจทำเก็บสภาพเพียงแค่เป็นรถใช้งานเดิมเท่านั้นนะครับไม่ได้แบบว่า ใส่อะไรตกแต่งที่มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นแพงขึ้นอะไรนะช่างกิจก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ว่า <laughs> เอาแบบจัดเต็มเลยนะทุกคนก็สภาพก็ประมาณนี้พยายามทำให้เดิมที่สุดนะทุกคน พยายามทำให้เดิมที่สุดแล้วก็อะไร ถ้าคันไหนทำเครื่องนะอะไรในเครื่องทั้งหมดนะเป็นแท้ทั้งหมดนะทุกคนแต่ชิ้นส่วนที่เราไม่จำเป็นต้องแท้เนี่ยก็ไม่ใส่แท้นะทุกคนไม่ใช่ว่าจะแท้ทั้งหมดรอบคันนะก็มีบางอย่างแหละที่มันไม่แท้เพราะว่า มันสู้ราคาแท้ไม่ไหวนะทุกคนช่างกิจเคยกดในราคาอะไหล่ในเว็บร้อยห้าอาร์คันหนึ่งว่าจะทำอะไหล่แท้ทั้งหมด เช็คแล้วราคาท่วมราคารถนะทุกคนเกือบ สองหมื่น ราคาอะไหล่แท้ก็ไม่ไหวนะทุกคนอันนี้บางอย่างเนาะเราก็ตัดออกบางอย่างก็เอาไว้ให้เป็นอะไหล่แท้นะครับสำหรับบิวรถต่างๆนะครับ มาดู สภาพเครื่อง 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 เนี่ย เครื่องเครื่องเดิมแต่ไม่แห้งเครื่องเดิมแต่ไม่แห้งแต่อย่างนี้ช่างกิจก็ชอบนะเดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดเก็บเครื่องเก็บอะไรมาอีกนะครับพวกนี้ก็เป็นเครื่องเดิม เครื่องเดิมไม่เคยแกะเลยนะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเครื่องเดิมแบบไม่เคยแกะเลย ก็สภาพก็ถือว่าสวยนะครับร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ก็เป็นเครื่องเดิมตัว เอส ตัวนี้ก็เป็นตัวนิยมเดี๋ยวช่างกิจจะ เก็บสภาพใหม่ไม่แน่ใจว่าเรื่องของชุดสีจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเพราะว่า ชุดสีแท้กับเทียมเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันนะทุกคนช่างกิจอาจจะใช้ตัวนี้ให้เป็นเอกลักษณ์เป็นคลาสสิกของมันก็ได้แต่สังเกตดูว่าถ้าเป็น มากับรถเนี่ยมันจะตามอายุการใช้งานของมันนะมันก็จะมี เรียกว่าเสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งนะช่างกิจก็ไม่ได้แบบว่าจะเก็บ ให้มันใหม่กิ๊บหมดทั้งคันเหมือนรถใหม่อันนี้ก็ไม่ใช่นะเราก็ไม่ไหวนะทุกคนลูกค้าซื้อไปก็คงไม่ไหวลูกค้าก็คงอยากได้แบบรถไปใช้งานแบบ ราคาย่อมเยาอย่างเงี้ยทุกคนช่างกิจก็คิดไว้ประมาณนั้น <laughs> ไม่ใช่เอาราคาเวอร์วังอลังการนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับรถนะครับที่ช่างกิจรีวิวนะคันไหนสีไหนนะสามารถ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับราคาก็ก่อนเก็บหลังเก็บก็ต่างกันนะทุกคนอันนี้ช่างกิจต้องว่าราคาแต่ละพื้นที่แต่ละจุดแต่ละคันแต่ละนี่มันไม่เหมือนกันนะทุกคนบางทีลูกค้าก็อาจจะบอกว่าแพงนะแต่ถ้าใช้ช่างกิจอาพูดนะ <laughs> ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะช่างกิจกล้าสู้ราคามาเนี่ยก็เพราะถูกใจนะถึงสู้ราคามาได้นะปกติเขาก็ไม่ซื้อขายกันขนาดนี้หรอก แต่ช่างกิจชอบก็เลย ซื้อมาเก็บไว้นะทุกคนก็เป็นความชอบส่วนตัวนะเราเป็นช่างนะก็ต้องอยู่กับรถก็ต้องอยู่กับ อะไรอยู่กับเครื่องมืออยู่แล้วก็มันอาจจะแตกต่างกันนะทุกคนแต่ถ้าใครอยากได้รถไปใช้งานเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับร้านช่างกิจตั้งอยู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับที่มาเตรียมรอเก็บสภาพนะใครที่สนใจก็ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ